Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิมรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์จิมรุนะครับ หลายคนก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift หกจุดสอง H กันมาดูว่า patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกไวปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้ แถมสะสมส่วนลดหลังการเติม พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คแถมฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทาง Facebook Line เหนือขั้น เติมเว็บไวสุดเข้าภายในไม่เกิน ห้า นาที เติมได้ทุกเกมชั้นนำการันตีจากผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคน Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop อย่าลืมไปกันเยอะๆนะจ๊ะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note วันที่ หกจุดสอง H กันดีกว่าครับว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นครับต้องขอแจ้งก่อนเลยว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ทำ patch note หกจุดสอง G มานะครับเพราะว่ามันสั้นซะเหลือเกินครับเป็นการเปิดตัวแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดนะนั่นคือตัวของ VEL'KOZ นั่นเองนะซึ่งตัวของ VEL'KOZ นะครับก็พูดตรงๆว่าเป็นตัว mage ใหม่ที่ถูกเพิ่มมาในเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองครับก็อย่าลืมไปเป็นเจ้าขับเจ้าของกันได้เลยนะครับผมซึ่งจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปก็วางมาได้เรียบร้อยนะจ๊ะส่วนในเรื่องของอีเวนต์ก็จะมีตัวของ VEL'KOZ in the Rift นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สอง เลยแล้วก็อีเวนต์ Crystal Road นั่นเองนะแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงในโหมดเกมเป็นตัวของ เอ เอ อารามนั่นเองครับเป็นในส่วนของ damage อะไรต่างๆ มากมายนั่นเองนะครับส่วน skin ก็มีการเพิ่มมาเป็นตัวของ Arclight VEL'KOZ นั่นเองครับเนี่ยฮะจบแล้วครับสำหรับใน patch หกจุดสอง G ทีนี้ครับเรามาดูใน patch หกจุดสอง H กันดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นกับแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นั่นคือตัวของเกรนครับ skill ที่หนึ่งนะครับโบนัสความเสียหายในการตัดแต่ละครั้งนะครับเพิ่มขึ้นจาก หก เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทครับแล้วก็โบนัสความเสียหายในการตัดครั้งสุดท้ายนะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทครับแล้วก็ความเสียหายแก่แคมป์ป่านะครับมีการเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับแม่ skill หนึ่งแรงขึ้นแบบนี้เนี่ยแล้วก็สามารถทำให้เกวนเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่ง jungle ได้ด้วยนะแล้วก็ skill ultimate นะครับความเสียหายของเข็มแต่ละเข็มนะครับมีการเพิ่มขึ้นอีก ห้า หน่วยทุกเลเวลแล้วก็ในส่วนของพลังเวทมีการบวกจาก แปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้นะครับผมเกวนก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าหยิบมาในป่านะครับไม่เชื่อลองไปเล่นได้เลย ต่อไปครับเป็นตัวเฮคาริมครับป่าสุดเกรียนกับการวิ่งสี่คูณร้อยของเขาครับค่ารับพื้นฐานมีการเพิ่มขึ้นครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก ห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบแปด ครับเกราะพื้นฐานจาก สี่สิบสาม เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบหก ครับแล้วก็เกราะต่อเลเวลจาก สี่จุดห้า เพิ่มขึ้นเป็น ห้า ครับถึกขึ้น พื้นฐานก็ถึกอีก แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเฮคาริมดุขึ้นแน่นอนครับ ต่อไปเป็นตัวของชัยวาน่าครับสกิล Burnout ครับการเผาเนี่ย cooldown มีการปรับลดลง หนึ่ง วินาทีทุกเลเวลครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นครับอีก ห้าสิบ หน่วยในทุกเลเวลนั่นเองครับ buff มานิดหน่อยแต่ยังเก่งเหมือนเดิม ต่อไปเป็นตัวของ Ryze ครับค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะพื้นฐานจาก สามสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ แล้วก็เกราะต่อเลเวลจาก สี่จุดห้า เพิ่มขึ้นเป็น ห้า ครับถึกขึ้นนะกายภาพนี่บอกเลยว่าจะทำให้ตีไรเข้ายากขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สกิลที่สองนะครับผม cooldown มีการปรับลดลงในทุกเลเวลครับ แล้วก็สกิล ultimate นะครับ cooldown ก็มีการปรับลดลง ห้า วินาทีในทุกเลเวลเหมือนกันเลยครับ ต่อไปเป็นตัวของทริสตาน่าครับ ค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตพื้นฐานจาก หกร้อย เพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสามสิบ ครับ แล้วก็สกิลที่สามนะครับโบนัสความเสียหายครับมีการเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลครับ เป็นการเพิ่มตัวของโบนัสพลังโจมตีนั่นเอง ต่อไปเป็น เอส วี ครับสกิลที่หนึ่งครับ Mystic Shot นะโบนัสความเสียหายครับจาก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แล้วก็สกิลที่สองนะครับ cooldown มีการลดลงอีก สอง วินาทีในทุกเลเวลนั่นเองครับ เก่งและโกงขึ้นแน่นอน ต่อไปครับเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ nerf ครับ มีตัวเดียวครับนั่นก็คือตัวของบิดแข็งฮะ ค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะพื้นฐานจาก ห้าสิบห้า ลดเหลือ สี่สิบเก้า ครับ แล้วก็สกิลที่สองนะครับ mana ที่ใช้มีการเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่มีการปรับลดลงในทุกเลเวลเลยแหละครับเรียกเลยว่าวิ่งช้าลงไปเยอะมากๆครับสำหรับตัวบิดแข็งจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็แชมเปี้ยนที่มีการ adjustment นะครับ buff nerf ในตัวนั่นคือตัวของเซราฟีนครับสกิลหนึ่งครับโบนัสความเสียหายครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทในการ buff นะ แล้วก็สกิลที่สองนะครับ cooldown มีการปรับใหม่ครับเลเวลแรกๆเนี่ยจะใช้ได้เร็วขึ้นวินึงแต่ว่าเลเวลท้ายๆเนี่ยจะมี cooldown เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็โล่ป้องกันครับตัวของโล่ป้องกันมีการปรับลดลงในส่วนของพื้นฐาน แต่ว่าในส่วนของพลังเวทมีการบวกจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็แชมเปี้ยนตัวสุดท้ายนะครับที่มีการปรับนั่นก็คือตัวของสเวนครับสเวนครับมีการปรับปรุง rework ใหม่เลยครับ ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่า ultimate ของสเวนนะครับยังขาดความน่าสนใจครับ ดังนั้นจึงมีการเพิ่มพลังให้เก่งมากยิ่งขึ้น แต่ว่าต้องขออนุญาตแจ้งก่อนครับว่าตัวของสเวนนะครับจะยังไม่มีการอัปเดตมาในปัจจุบันนี้ทันทีนะครับ จะมีการปรับปรุงให้เล่นพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป ดังนั้นใครดูคลิปนี้อยู่ ถ้ายังไม่ถึง ยี่สิบห้า ยังไม่มีการ rework นะครับสกิล passive ครับ Soul Fragment ในแต่ละ stack จะ heal นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงครับ โดยจากปกตินะครับจะเป็น สาม สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับ โดยเพิ่มขึ้นที่เลเวล หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม นั่นเอง ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ครับกลายเป็น สอง สองจุดห้า สาม และ สามจุดห้า บวกด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวททั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดครับ โดยเพิ่มขึ้นที่เลเวลเหมือนเดิมครับ หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม ฮะ ดังนั้นครับผมออกเวทมาเนี่ยก็ถือว่าดูดแรงขึ้นเลยนะสำหรับในการใช้สกิล สาม หรือ สอง นั่นเองฮะแล้วก็สกิลที่สองนะครับเวลาในการระเบิดจาก หนึ่ง วินาทีกลายเป็น หนึ่งจุดสามห้า วินาทีระเบิดช้าลงครับและสกิล ultimate ครับจากปกติชาร์จ หนึ่ง ครั้งกลายไปเป็นไม่จำกัดครับแล้วก็ความสามารถใหม่ครับ cooldown ระหว่าง Demon Flare สองครั้งอยู่ที่ หก วินาทีครับแล้วความเสียหายต่อวินาที มีการปรับใหม่ครับปรับลดลงจาก สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบห้า กลายเป็น สิบ ยี่สิบห้า และ สี่สิบ ครับโดยมีการบวกเนี่ยก็จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนั่นเองฮะเรียกเลยว่าเบาลงครับแต่ว่าอยู่ได้นานขึ้นกลายร่างแต่ละทีนี่อยู่ได้นานจัดๆเลยครับสำหรับตัวของสเวนฮะดังนั้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับถึงจะมีการ rework ครับดังนั้นถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงอย่าเพิ่งเล่นนะฮะใจเย็นๆนะ ต่อไปเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay ครับผมเริ่มต้นที่ไอเทมชิ้นแรกก่อนเลยครับกับตัวของ Force of Nature มีการ buff ครับค่าต้านทานเวทครับจาก ห้าสิบห้า เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ครับแล้วต่อไปเป็นตัวของ Dead Man Plate ครับค่าทานพื้นฐานนะครับผมมีการ buff พลังชีวิตสูงสุดจาก สองร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็เกราะจาก ห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ครับและตัวความสามารถ Crushing Blow นะครับ slow เป้าหมายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับต่อไปครับเป็นตัวของ Warmog นะฮะก็เป็นเกราะเขียวนั่นเองนะครับตัว Warmog นะครับมีการเพิ่มความสามารถครับปกติเนี่ยเวลาการทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับถ้าไม่ได้รับความเสียหาย หก วินาทีนะแต่ตอนนี้กลายเป็น ห้า วินาทีครับรีได้เร็วขึ้นนั่นเองนะต่อไปครับเป็นส่วนของการ nerf ไอเทมกันบ้างครับเริ่มต้นที่ตัวของ Soul Transfer ก่อนเลยครับ Shadow Dance นะครับผมอัตราส่วนความเสียหายร่างแยกที่รับมาจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับต่อไปครับเป็นตัวของ Mortal Reminder ราคามีการเพิ่มขึ้นครับของแพงจาก สามพันหนึ่งร้อย เหรียญเพิ่มขึ้นเป็น สามพันสามร้อย เหรียญครับแล้วก็ตัวของ No Risk Quick Base นะครับ skill ของคุณจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์กลายไปเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ตามอัตราโอกาส Critical นั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นในตัวของ Repulsor Enchant นะหรือว่าเวลากดแล้วจะ stun นะครับ cooldown มีการเพิ่มขึ้นครับจาก สี่สิบ วินาทีกลายเป็น หกสิบ วินาทีครับแล้วก็ระยะเวลาในการ stun จาก หนึ่งจุดสองห้า วินาทีเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีนั่นเองครับ stun ได้ไม่นานครับเอาไว้ขัดเฉยๆ ต่อไปครับเป็นเรื่องของระบบครับระบบป้อมปราการนะเริ่มที่ตัวของป้อมปราการชั้นนอกนะครับผมหรือว่าป้อมแรกสุดเลยนั่นเองนะเกราะและต้านทานเวทเมื่อมีเกราะป้องกันป้อมนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในเลเวลกลางๆนะครับแล้วก็เกราะและต้านทานเวทเมื่อไม่มีเกราะป้องกันป้อมจาก ห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบ ครับป้อมแตกยากขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ป้อมปราการชั้นในนะครับเกราะพื้นฐานและต้านทานเวทพื้นฐานจาก เจ็ด กลายเป็น สิบห้า ครับแล้วป้อมปราการ inhibitor ครับป้อมในสุดเกราะพื้นฐานและต้านทานเวทจาก ห้าสิบ ลดเหลือ สามสิบ นั่นเองครับการว่าป้อมนอกสุดนะครับแข็งขึ้นป้อมตรงกลางก็แข็งขึ้นไปอีกแต่ว่าตัวของ inhibitor เนี่ยจะบางลงมากๆเลยครับเรียกเลยว่าถ้าเกิดว่า inhibitor แตกเมื่อไหร่โอกาสที่จะกันเนี่ยน้อยมากๆเลยทีเดียวสำหรับใน patch นี้นั่นเองและนี่ครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับใน patch หกจุดสอง เอช และตัวของ patch หกจุดสอง จี ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญสุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า